ชุมชนบางน้อยเป็นตลาดน้ำเล็กๆอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามแหมใกล้แค่นี้แต่บางคนก็ไม่เคยไปอะเนาะนี่เหมาะมากนะครับกับคนชอบวิถีริมน้ำช่วงวันหยุดนะนะคุณผู้ชมเขาจะเปิดเป็นตลาดน้ำสมบูรณ์แบบมีทุกสิ่งให้เลือกสรรเลยอ่า แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคุณผู้ชมอาจจะหลงทางมาอย่าได้น้อยอกน้อยใจไปมาเจอร้านรวงที่มันมีน้อยหน่อยแต่ที่ได้แน่ๆคือบรรยากาศที่เงียบสงบและคุณผู้ชมครับถ้าเดินจูจีควงแขนแฟนอยู่ที่นี่นะครับในช่วงวันธรรมดาเนี่ยเหมือนเวลาเนี่ยมันเดินช้าลงชีวิต slow motion ยังไงอย่างนั้นนี่วันนี้เราเดินทางมานะครับโชคดีมากๆได้คนในพื้นที่อาสามาเป็นไกด์ให้คู่เลิฟเพื่อแนะนำให้คู่เลิฟของเราได้รู้จักกับตลาดน้ำบางน้อยเนี่ยอย่างลึกซึ้งกันไปข้างหนึ่ง
พาคุณผู้ชมมารู้จักพี่ชมพูสวัสดีค่ะพี่ชมพูเป็นคนที่นี่ปะ
ลาเลยนะ
เป็นคนบางน้อยเนี่ยค่ะก็ไปเรียนแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ลาออกมา
แล้วก็มาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่นี่มีความสุขมาก
ผมก็มีความสุขเหมือนกันวันนี้
คนที่นี่ ที่ได้มาเที่ยวใช่ไหมเอ่อเออพาน้องมาเที่ยวด้วย
ใช พาพาน้องน้องสาว
ไป
ลูกสาว
พี่ชมพูขาวันนี้ให้พี่ชมพูเป็นไกด์พาพวกเราไปดูหน่อยอันนี้คือ
ก็อันนี้โรตีแต้จิ๋วนะคะ
ทำมาจากแป้งอะไรอ่ะ
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็เป็นไส้
ได้มีมีถั่วนะคะน้ำตาลทรายแดงแล้วก็มีงาค่ะสามสามอย่างนี้ค่ะ
โอ้ พี่ให้แม่ชิมให้แม่ชิม
อ่ะขึ้นลึกขึ้นลงลงกันนี่เลยนี่ ขึ้นขึ้นลงลง แล้วเมื่อกี้เนี่ย กินกินอย่างเดียวกินให้มันหมด หน้าที่ในงานวันนี้ก็ต้องกินให้มันหมดทุกอย่าง เขาเรียกอะไรนะ
โรตีแต้จิ๋ว
จิ๋วค่ะ
เนี่ย
มีเด็กบอกว่าแห่งเดียวในจักรวาล
ใช่ไม่รู้จะหากินที่ไหนอ่ะ
ใช่ไม่มีค่ะมีที่เดียว
ขายอันเท่าไหร่อะคะสามอันยี่สิบเท่านั้นน่ะ
ขายสามสามอันนี้เท่านั้นละค่ะ
มันอร่อยถั่วงาแล้วน้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง
ใช่
มันจะหอมนุ่ม
หอมเลยอ่ะ
ไม่เคยกินแบบนี้ดูดิผู้ชมดูวิธีเขาตีแป้ง โรตีปกติเขาจะเอามือมาตีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะใช้ตะหลิว
ตะหลิวทีละอัน
ตะหลิวทีละอันเลย
ตะหลิว
ตะหลิว
ตะ
ตะโหลตะหลิว ไม่ใช่ตะหลิว
โรตีแต้จิ๋วเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาขายเฉพาะเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นถ้าอยากจะหม่ำต้องไปตอนวันหยุดนะครับอย่าลืมนะแต่ถ้าร้านนี้แล้วก็มาเมื่อไหร่ก็ได้ได้กินเขาขายตลอด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งตรงพื้นเลยนะ
เส้นอะไรหนูเอาวุ้นเส้น
ไม่เอาเอาเอาเส้นอะไร
วุ้นเส้นสอง
ผมเอาบะหมี่แห้ง
ชามเท่าไหร่คะ
ชามยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหรอแล้วมันจะกำไรไหมเล่า
อยู่แบบพอเพียง
ขายแบบนี้มาตลอดยี่สิบบาทมานานยัง
ยี่สิบบาทมานานแล้ว
แล้วก็ยังจะยี่สิบต่อไป
ยี่สิบต่อไป
ตอนกลับมาชมพู่ชอบบางน้อยตรงไหนอ่ะ
คือชอบบรรยากาศที่มันเงียบสงบนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมีความรู้สึกว่าคือถึงแม้เราจะไปอยู่ที่อื่นเนี่ยพอกลับมาเราก็ยังหลงเสน่ห์สายน้ำคือมานั่งแค่มองน้ำเราก็มีความสุขแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนมาขายของมากกว่านี้ก็จะมีคุณป้าพายเรือมาขายเก็บของในบ้านในสวนมาเล็กๆน้อยๆเนี่ย
เอ๋ก็พาพี่ชายก็พาน้องสาวก็พาไมเคิล
ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเด็กเสิร์ฟมาแล้ว
แม่อันนี้ของแม่
อ๋อขอบคุณ
บะบี้ชามกำลังน่ารักยี่สิบบาทขายมานานแล้วโอ้หอมบะบี้มะนาวสวนด้วย
ได้กลิ่นมะนาว
มะนาวสวนมันจะเป็นมะนาวไข่อะค่ะ
เล็กๆ
มันมันจะหอมมาก
โอ้จิ๊ดจ๊าดเลย
จิวจ้า
จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าด
จีจ้าจะจีจ้าใจก็จะจีจ้าก็จีจะมาที่ที่ไง เพลงไงวะรู้จักเพลงนั้นอันนั้นซิลิฟู
กระดาษ
เออจะจีจ้าจะจีจ้าใจก็จะจี
ไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าตาแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป
แม่ความรู้สึกกินอันนี้เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติเป็นไง
รสชาติก็รสอร่อยไง
ต้มยำเป็นต้มยำเปรี้ยวๆนะแม่นะ
เออก็กลิ่นมะนาวออกแล้วหอมนะคะ
เส้นมันนุ่มลิ้นมันนุ่มลื่นมันเข้าคอเลยแบบนี้ มันลมพัด นึกว่าบะหมี่กำลังเข้าปากแดดกำลังไม่มีบรรยากาศดีมากเลย
ช่วงนี้น้ำ
น้ำที่นี่สะอาดนะพี่ชมพูเนาะ
ผู้
คนยังอาบน้ำซักผงซักผ้าใช้ใช้วิถีชีวิตเหมือนเดิม
โบราณนะ
ล้างหน้าแปรงฟันซักผ้าล้างจานทุกอย่างคือใช้ชีวิตเหมือนเดิม
สายชนแม่กลองเหมือนดังละอองน้ำตก ใสดังกระจก เปรียบดังจิตใจเจ้าของ
ริมคลองบางน้อยเนี่ยนะคุณผู้ชมครับบอกได้คำเดียวว่าคลาสสิกเหลือเกิน และผู้คนที่นี่นะครับน่ารักจิตใจดีงดงามนะครับนี่ใครอยากจะมาอยู่หลายวันเรียกง่ายๆว่าจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีมานอนนี่เลยทีเดียวเขาก็มีโฮมสเตย์เก๋ๆอยู่ประมาณ สองสาม แห่งนี่ซึ่งแต่ละแห่งนั้นนะครับไปนับดูแล้วตกใจนิดหนึ่งทำไมมีห้องแค่ สองสาม ห้องเท่านั้นแหละครับ
อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์ค่ำไหนนอนนี่นะคะ
มาดูคุณผู้ชมคุณพี่เข้าไปดู
มีแอร์มาพักนี้
มีแอร์ด้วย
แล้วอย่างนี้คิดตังยังไงอ่ะ
สองคนหนึ่งพันบาท ค่ะถ้าอยากมาพักด้วยกันอยู่ด้วยกันหมดเลยต้องดูห้องนี้
โอ้ ห้องเด็กๆนี่
อ๋อมีบ้านแม่ด้วย
เด็กๆมาเที่ยว
แม่นั่งนอนข้างบนนะครับ
ไม่ได้
เลย
สนใจแวะไปพักกันได้นะคุณผู้ชมครับเก๋ไก๋ไม่แพงนอนสบายจังกระตังอยู่ครบแน่นอนเงียบสงบแถมข้างๆอ่ะนะนี่ชะโงกหน้าต่างดูมีร้านเก๋ๆให้เราได้เดินชมแถมยังช้อปปิ้งสบายกระเป๋าอีกด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มีโปสเตอร์แมมโบราณไหมผมอยากสะสม อยากสะสมตอนอยู่เป็นเล่นหนังอ่ะ
กึ่งกึ่งว่ะบี้อันนั้นมันเก่ากว่าอีกโอ้โหตั้งแต่สมัยไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแมมอยู่นี่นะอันนี้ชื่อแมมเหรอ
ไหนอ่ะ หาเจอป่ะ ตรงไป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 ไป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 อ่ะ
นี่เหรอ
ยัง
นี่เหรอ
เออ เอ้ยยังมีโปสเตอร์แต่ไม่มีรูปเรา
นี่แมมนี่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 
ไม่ใช่
บ้านหลังนี้ก็เจ้าของบ้านเขาเปิดให้น้องเขามาขายฟรีเลยเพราะว่าจะได้เปิดตลาด
มีขายตู้ขายพวกงานเก่าๆเอามา renovate ใหม่ครับ
ตู้กับข้าวเหมือนตอนไอเด็กๆเลยพ่อพี่ นี่
แบบนี้เลยเหรอ
อยู่บ้านยายตู้กับข้าวแบบนี้
โอ้ยนี่ตู้กับข้าวอันนี้ธรรมดาแล้วก็จะต้องมีโถเล็กๆแล้วก็อีกโถนึงไม่ให้มดขึ้นมาหล่อน้ำไม่ให้มดขึ้นตู้ไง
นี่สุดท้ายก็ได้
พักกันแวบหนึ่งคุณผู้ชมเหนื่อยยังนี่ช่วงหน้าเราจะไปดูไหไหโบราณพันปีซะด้วยนะเป็นไงอ่ะ